ตัวยาโมโนพิราเวียเป็นยาที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าจากข้อมูลที่ออกมาเนี่ยดูเหมือนกับว่าน่าจะมีประสิทธิภาพที่ดีค่ะ เหมาะกับผู้ป่วย COVID-19 ในกลุ่มผู้ป่วยที่อาการยังไม่รุนแรง พบว่าใช้ได้ประโยชน์จริง ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่ายาที่เรามีการใช้อยู่เนี่ยเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อ COVID-19 ตั้งแต่แรก แต่ว่าถูกหยิบมาใช้ในตอนที่มี COVID-19 outbreak ดังนั้นแล้วเนี่ยพอโมโนพิราเวียเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับ COVID-19 เลย มันก็อาจจะสามารถพูดได้ว่าเป็นยาต้าน COVID-19 ที่เป็นชนิดรับประทานตัวแรกต่างหาก ในปัจจุบันนะคะ เวลาที่เราพูดถึงยารักษา COVID-19 นะคะ จะแบ่งเป็น2กลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกเนี่ยคือยาต้าน COVID-19 เรียกว่า antiviral กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือยาต้านการอักเสบนะคะ เรียกว่า anti-inflammatory ถ้าสมมติว่าเราพูดถึงเฉพาะในส่วนของตัว antiviral เนี่ย ตอนนี้นะคะเราเหลือเฉพาะกลุ่มที่ไปออกฤทธิ์ลดการเพิ่มจำนวนของไวรัส ก็คือตัวฟาวิพิราเวียเรมเดซิเวีย แล้วก็ตัวใหม่ที่มีความหวังณปัจจุบันก็คือโมนูพิราเวียค่ะ ความแตกต่างของยาต้านไวรัสที่มีการใช้อยู่ใน COVID-19 ในปัจจุบันง่ายๆเลยคือรูปแบบค่ะ ตัวฟาวิพิราเวียกับตัวโมนูพิราเวียเนี่ยคือเป็นยารับประทานเหมือนกัน ซึ่งอีกตัวหนึ่งนะคะที่เราน่าจะเคยได้ยินชื่อก็คือเรมเดซิเวียอันนี้เป็นยาที่ถูกใช้ในโรงพยาบาลเป็นหลัก เพราะเขาอยู่ในรูปแบบยาฉีด แต่ทั้งหมดทั้ง 3 ตัวเนี่ยมีกลไกก็คือเพื่อที่จะหวังผลไม่ให้จำนวนไวรัสเพิ่มจำนวนเหมือนกันค่ะ ระหว่างตัวโมนูพิราเวียกับฟาวิพิราเวียเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนค่ะว่าตัวฟาวิพิราเวียเองเนี่ยตั้งแต่แรกอะค่ะเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะใช้ในตัว COVID-19 แต่ว่าเขาเกิดมาเพื่อที่จะใช้รักษาไข้หวัดใหญ่ แล้วตอนนั้นเนี่ยพอมี outbreak ของ COVID-19 เราก็นำยาตัวนี้มาใช้แล้วพบว่าได้ประสิทธิภาพ ดังนั้นแล้วเนี่ยการเปรียบเทียบ เพื่อชนกันแบบนี้เลยเนี่ยจะไม่สามารถตอบได้ว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหน ตอนนี้ค่ะจากข้อมูลณปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนกับว่าโมโนพิราเวียเนี่ยเป็นยาที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าจากข้อมูลที่ออกมาเนี่ยดูเหมือนกับว่าน่าจะมีประสิทธิภาพที่ดีค่ะในกลุ่มผู้ป่วยที่อาการยังไม่รุนแรง แล้วอาการของ COVID-19 ที่เพิ่งเกิดเนี่ยมีมาไม่ถึง 5 วันแล้วก็มีลักษณะของความเสี่ยงที่อาจจะเกิดอาการรุนแรงค่ะ เช่นมีเรื่องของโรคร่วม อ้วน หรือว่าเป็นโรคทางปอดอยู่เดิมอะค่ะ กลุ่มนี้ค่ะดูเหมือนกับว่าน่าจะได้รับประสิทธิภาพที่ดีค่ะ เราสามารถรับประทานยาโมนูพิราเวียเพื่อใช้ในการป้องกันโรค COVID-19 ได้ไหม คำตอบณปัจจุบันก็คือยังไม่ได้ค่ะ แต่ในอนาคตไม่แน่ค่ะ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยมีการศึกษาในกลุ่มที่ยังไม่ได้ติด COVID-19 แต่ว่ามีคนในบ้านได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อ แล้วเขาก็มีการให้ยาโมนูพิราเวียในครอบครัว แต่ว่าคนในครอบครัวเนี่ยยังไม่ติดเชื้อ แล้วกำลัง ดูผลอยู่นะคะ ว่าเป็นยังไง ผลเนี่ยน่าจะออกประมาณต้นปีหน้า ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะ โมนูพิราเวียเนี่ยยังไม่ได้รับการอนุมัติ หรือว่ายังไม่ได้รับการรับรองโดยองค์การอาหารและยาของประเทศสหรัฐอเมริกาเลย ดังนั้นแล้วเนี่ยพอหลังจากที่ได้รับการรับรองแล้วอะค่ะ ก็คงทำให้ประเทศอื่นมีความเชื่อมั่นมากพอ แล้วหลังจากนั้นก็คงจะเป็นกระบวนการของประเทศอื่น ๆ ที่จะนำเข้าของยาตัวนี้ต่อไป รวมถึงประเทศไทยด้วยค่ะ